ดีมาก
มึงพูดเหมือนมึงเคยมีแฟนเก่า
เราต้องมานั่งดู story ก่อนดอก
จริงๆเราต้องมาดู story ก่อนเหรอ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วรัวๆเลยช่วงนี้นะคะ
ถึงไม่เชิญมาก็จะมา
ก็จะมาจากอื่นทุกคนกดไลค์กด subscribe เราก่อน วันนี้มาทำอะไรแม่
React นิวจิ๋วครึ่งชีวิตวงเล็บทั้งจิตใจ
เออ
Official เอ็ม วี มาแล้ว เอ็ม วี นะไม่ใช่ เอ วี
หมายถึงเอาเวจีเอาเวจีมูฟี่นะคะ
อาชีพ
อ่ะ เอ็ม วี มาสักทีหนึ่งนะคะสำหรับเพลงของนิวจิ๋วตัวแม่ของเรานั่นเอง
แม่ของเรานั่นเอง
อืม เอ็ม วี นี้ได้คู่ซีรีส์วายจากนิทานพันดาวจ้า
เอิร์ทมิกค่ะ
เออ ฉันว่ามันต้องมีคราวดราม่าแน่นอน ดูจากชื่อเพลง
ทำไมเธอแบบต้อง infer ทุกอย่างไป
วิเคราะห์
ครั้งก่อนเธอก็วิเคราะห์เวอร์วังมาก เกินเหตุเกินหน้าเกินตามาก
คนมันอินรอบที่แล้วไง
บิวกิ้นพีพีก็คืออินเวอร์นิดหน่อยเดี๋ยวก็กรี๊ด
ฮะอันนี้ก็อินเหมือนกันแม่แต่แม่ดูนิทานพันดาวอ่ะ
อืม
เออ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ็ม วี ของนิวจิ๋วจะเป็นยังไงค่ะ เมโลดี้เพราะหล่อจริง
อุ๊ย
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้
เฟือก
อันนี้เสียงใครนะ
เก็บทุกอย่างออกจาก
จิ๋ว
จิ๋ว
สายตา
แยกได้นะจ๊ะ
ไม่
หล่อจัง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
น่ารักเนาะหล่ออ่ะ
อุ้ย
เพลงเพราะจังเลยอ่ะ
มึงไม่ต้องคอรัส
เอาเหรอ
เข้าใจว่าเดินมา
อ่า
เฮ้ย
จากตรงนั้น
เป็นเป็นแฟนไม่ใช่เป็นแฟนเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ฉันลืมเธอได้แล้ว
ตั้งแต่สมัยมัธยมอะไรเงี้ยเหรอ
เกงเทาอ่ะ
เออมัธยม โอ้ยดราม่า
อีกไม่ไหว
คือเจ้าน้ำตาเวอร์
ค่ะหายแล้วประเด็นทุกที่นะ
อุ้ย
คู่นี้มันแบบหล่อแบบหล่อจริงคือแบบให้แล้วเข้ากันมาก มีเล่นดีมาก อ้าวดราม่าว่ะ
ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจจะแท
อ้าว
อุ้ยทำไมเสียงแม่จิ๋วอะแบบ
ดีไหมดีเนาะดีมากเปิดร้านเบเกอรี่เอ้ยร้านขนมเค้กคาเฟ่
จะมีอะไรมาทำให้ฉัน ลืมเธอไหม
นี่คือเสียงแม่นิว
เธอหมดใจ แต่จะใช้ชีวิต ต่อไป โอ้ให้ฉันเป็น
เพลงอะโอ้คีย์อะแบบโอ้โห
รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป
หล่อจังมีซิล
ชินกับวันที่ไม่
อุ้ย
เดินทางผู้พบความสุข
อ๋อ
ให้ฉันได้พบ
อ๋อเขาเป็น navigator เหรอ
เออเป็น feel พี่ติ๊กอะไรอย่างงี้
ก็ไม่เคยมีใครสัก
อือหือ
อื
สมุดอะเป็น
ม
feel แบบ อะไรนะหัวหน้าหัวหน้า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเวอร์
คือยังไงคือเอาเฟือกอีกข้างหนึ่งไปใช่ไหมนี่ไง
ช่วงเวลาที่ฉันรักเธอมันนานเท่าไร คงใช้มากกว่านั้น
หุย ฉันไม่เลือกเธอให้เธอฟังร้องได้เลยอ่ะนี่ฟังครั้งแรกนะ
ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ
อุ๊ย อินน่ะ
โอ๊ย นี่นิว
ใจเย็นแม่ อ๋อคือนางหนีไปแค่นี้หรอคือแบบ
ไม่ใช่นางหนีไปนางไปแล้วนางคงคิดถึงกันแหละฉันว่า
โอ้ย
อืม feel นี้เลย
เล่นดีมากเออ
feel ดีมาก กลับมาไงรอคอยคนที่รักว่ะ
โอ้ย
อุ้ย
เล่นดีมาก แล้วเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเขาเลยแบบอินง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ ย เฮ้ ย
จบไหมเนี่ยจบใช่ไหมจบใช่ไหม
เย้
อีดอกหรือว่าฝันไป
โอ้ยแต่ลูกแม่น่ะ
เอาไหมลูกนี้
ลูกเปียกแม่เนี่ย
ครบหนึ่ง
ครบหนึ่งนะ
เสียงสดคือแบบ
ไม่เหลือเธอ
ก็อยากเป็นเหมือนแม่ไง ดีมาก ทั้ง เอ็ม วี ทั้งเสียงร้องของแม่นิวแม่จิ๋ว
อุ้ย
ฟังครั้งแรกเป็นไงบ้างแม่พอไหม
เรื่องการร้องก่อน
อืมอ่าเรื่องการร้อง
จิ๋วอันนี้คือ prefer เลยคือแบบว่า
อืม
beyond ของฉันเลยคือบางครั้งอ่ะนางจะร้องให้มันบาดแต่ว่านางแบบ
ก็ดูแบบนุ่มนวลอย่างเงี้ยหรอ
ใช่มันเบาดูนุ่มนวลแต่ตอนนี้แม่ไม่ได้ใช้เสียงนี้นะเวลาแม่ร้องปกติอ่ะอืม
อ่าส่วนแม่นิวก็คือแบบ
แม่ก็มาในมาตรฐานของแม
ใช่่นะก็คือมาแบบนั้นอยู่แล้วพอพอจริงคือเพลงที่ติดแฟนเก่าอยู่ใช่ว่าร้องไห้แน่นอนเพลงเนี้ย
อืม เพราะมากทั้งคู่เลยอืม มึงพูดเหมือนมึงเคยมีแฟนเก่าเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยมี
เออแล้วแล้วมึงพูดได้ยังไงว่าแล้วมึงจะเข้า ใจหัวอกคนมีแฟนก่อน
ไม่คือมันยังไม่เคยมีแฟนเลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบมันน่าจะอินได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเลย
ตอนแรกนะเข้าใจว่าแบบเออการแต่งนูดแบบเนี้ยคือมันอาจจะเป็นลุคที่เชยแล้วหรือเปล่าเนี่ยแต่พอแบบเห็นแม่นิวจิ๋วมันเออมันได้ว่ะ
อืม มันเหมือนแบบมันเทรนด์มันย้อนใช่ไหมมันกลับมาแต่สวยมากคือแบบไม่ค่อยได้เห็นนางลุคดีว่าผมลอนอะไรขนาดนี้ไงนี่เขาบอกว่ามันมี
เออย้อนกลับไปไงเออ เออ
story อยู่แม่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราต้องมานั่งดู story ก่อนดอก
จริงๆเราต้องมาดู story ก่อนเหรอ
เออนี่นี่
อ่ะมา
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เก็บทุกอย่างออกจากสายตา ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ เก็บอดีตจากใจ ลบความทรงจำเรื่องเธอ เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่
ไม่ได้ยินเสียงนี้มานานมากเลยเป็นบุญหูกูมากแม่ไม่ยอมร้องแบบนี้อ่ะ
เออ คือ เออแต่ดีนะดีจริงเพลงอ่ะ เอ็ม วี ก็คือต้องไปดู story ก่อนแล้วค่อยมาดู เอ็ม วี
ไม่ได้เหมือนเราดู เอ็ม วี ก่อนแล้วดูคิดไปไกลเลยนะ
ก็เลยงงนะคะอ่ะไอ้ก็กระจ่างเลยไทยเขาก็แบบสว่างเนาะแล้วเพลงแม่ปังมากครบไหม
เออโคไหม
โอเคค่ะทุกคนเนาะก็ดราม่ากันไปในสไตล์ของแม่แม่แต่เพลงเพราะมากนะอ่ะแม่ฝากนิดนึง
กดไลค์ให้ก็ดีใจแต่กดแชร์ด้วยได้ไหมกูขอกูขอ
เขาไม่อะไรอ่ะ เขาดราม่าอะไร คุณแม่ดราม่าอะไรคะ